สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนค่ะวันนี้
นี่คือสะพานที่เราจะต้องมานะ
พานั่งแกร็บนะคะจากสนามบินค่ะ ราคาอยู่เท่าไหร่นะ 81,000 ดองเนาะ
ใช่
ชมไปสถานีขนส่งค่ะสถานีขนส่ง bus station นะคะ ที่เมืองดานังค่ะจากสนามบินดานังนะคะไปที่สถานีขนส่ง bus station เนี่ย ราคาอยู่ที่ 81,000 ดองนะคะนี่ข้ามสะพานค่ะตอนนี้กำลังนั่งรถบัสอยู่นะคะนั่งรถแท็กซี่ค่ะบรรยากาศโดยรวม ก็ประมาณนี้นะคะ แสงจ้านิดนึงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ดีกว่า บรรยากาศเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะคะวิวทิวทัศน์
อันนี้อารมณ์เหมือนสะพาน พระราม
นี่ค่ะ
แดดแรงเวอร์
ถ่ายก็จะจ้าหนึ่งเนาะค่อนข้างจ้าหน่อย โดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม มอเตอร์ไซค์เยอะนิดนึงนะคะ ถ่ายบ้านเมืองเขาเนาะนี้บรรยากาศบ้านเมืองที่เมืองดานังนะคะ เธอได้เปิดแผนที่ดูปะตามนั้นไหม เธอเปิดแผนที่ดูดิ ดูไกลเนาะ ค่ะ นั่งรถแท็กซี่นะคะเรียกแกร็บจากสนามบินดานังค่ะมาที่ สถานีขนส่งรถบัสโดยสารนะคะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
ที่จะดูเมื่อกี้ใช่ไหม
น่าจะนะใช่ไหม
ฉันไม่ได้จิ้มมันอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อ bus station พิมพ์ตรงนี้ พิมพ์ก่อน บรรยากาศสี่แยกเนาะ
Danang Central Bus Station
ใช่ใช่ดานัง Central Bus Station
120 เมตร
ใช่ไงอ๋อ I see Danang Central Bus Station ถ้าใกล้ถึงแล้วเนาะ
ใช่
ใกล้ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม2 นาทีถ่ายวิดีโอมานะคะ ปวดหัวหน่อยละค่ะบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้
ค่า VAT ด้วยอะเท่าที่เห็นนะปรากฏที่ได้เรา98,000นะ
อ้าวเหรอ
ใช่ น่าเชื่อว่าค่าอะไร
เออใช่ใช่มันมีค่า VAT ด้วย
98,000ก็เกือบแสนเลยพอดี 98คูณนะ
ราคาเท่าไหร่ไม่ใช่ 81,000นะคะ
7
อ่าฮะโอเค
รับได้อยู่แล้ว เราต้องทอนมาให้เรา
ราคา 98,000 ดองนะคะ ไม่ใช่ 81,000 เนาะมันรวม VAT แล้วก็ค่าบริการนี้นะคะ ใช่ไหม อันนี้เรียกจากแกร็บค่ะคุณผู้ชม สำหรับใครที่จะมานั่ง
อ้าวถ้าเป็น
เครื่องบิน
ไทยเราราคาตอนนั้นมันก็แค่นั้นเองไม่ใช่เหรอแต่ทำไมของที่นี่มันเป็นแบบนี้แต่เธอจำได้เหรอเขามีค่า VAT ค่าอะไรอยู่
ไม่รู้นี่ไม่เคยเรียกไง
อันนี้เดี๋ยวขอถ่ายไปเขาก็ได้เขาน่าจะให้เห็น
นั่นไงค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมถึงแล้วค่ะ bus station นี่ค่ะที่มีป้ายใหญ่ๆนี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ ปิดวิดีโอก่อนค่ะ